วันนี้เราก็จะมาเปิดเผยเคล็ดลับว่าทำยังไงถึงจะมีสุขภาพดีได้นะครับ
ครับผม
ก็เริ่มต้นจากเอ่ออาหารเสริมตัวแรกนะครับ ชื่อว่า บี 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 อยากทราบว่าทำไมคุณโอ๊คต้องกินตัว บี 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 ครับ
คือผมมีปัญหาเรื่องไขมันในช่องท้องเยอะ ทั้งๆที่เป็นคนที่ไม่ได้อ้วน ดูจากรูปร่างภายนอกเนี่ยไม่ได้อ้วนเลย
ครับ
แต่ไปวัดผลตรวจมาเนี่ย ไขมันในช่องท้องก่อนก่อนหน้านี้เมื่อประมาณกลางปีที่แล้วมีสูงกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ
โอ้ดูไม่ออกเลยนะครับ
ใช่ คือมันจะไปเกาะตามรอบเอวเป็นห่วงยาง
ฮะ
แต่อยู่ข้างใน และเป็นไขมันที่เอาออกยากที่สุด
อ๋อ
แล้วก็เป็นสาเหตุของสารพัดโรคเลย ไม่ว่าจะเป็นความหวาน
อ๋อ
เอ้ย เบาหวาน ความดัน โรคหัวใจ คือมันจะต่อเนื่องกันไปหมดเลยครับ
อ๋อ
และที่สำคัญคือมันทำให้เป็นโรคหอบหืดด้วย เพราะเราออกกำลังกายเนี่ยมันก็ยิ่งเหนื่อยเร็วครับผม
อืม
คือก่อนหน้านี้ออกกำลังกายต่อเนื่องมาตลอดแต่ไม่ลงเลย
แล้ว แต่ไม่ลงเลย
ทานอาหารเสริมยี่ห้ออื่นมาบ้างก็ไม่ลง
อืมปรากฏว่าไขมันตัวนี้คือมันมันเอ่อ
อืม เอาออกยากที่สุด
เอาออกยากมาก
ใช่ครับเป็นอันตรายที่สุดด้วย
นะครับ อืม แต่พอมากินตัวเอ่อ บี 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 ตัวนี้กับได้ผลลัพธ์ที่ดี
ใช่ครับ
นะครับ เพราะว่า บี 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 นี่คืออะไรอะครับ ลองอธิบาย
เอ่อ บี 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 มันย่อมาจากคอนเซปต์ของเขาก็คือ block burn แล้วก็ build
ครับ
มันช่วยในการควบคุมน้ำหนักได้อย่างไม่น่าเชื่อครับ อย่างตัวบล็อกเนี่ยเขาบล็อกแป้ง น้ำตาล แล้วก็ไขมัน โดยปกติยี่ห้ออื่นทั่วไปที่ผมเคยเห็นเนี่ยก็จะมีแค่บล็อกแป้งกับไขมันเท่านั้นเอง แต่น้ำตาลอะไรที่เป็นของหวานน้ำหวานที่เรากินกันเนี่ยมันบล็อกไม่ได้แต่ตัวนี้บล็อกได้หมดเลย
อ๋อ ครับ อ๋อ
ส่วน burn เนี่ยก็คือมันเข้าไป burn ไขมันเก่าที่สะสมอยู่ในตัวเราเนี่ยแหละ กำจัดให้ออกไปด้วย ส่วนบิวซึ่งยี่ห้ออื่นเขาก็ไม่มีอีกเหมือนกัน แต่บิวเนี่ยมันก็คือช่วยเราสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาทดแทน
อืม
แล้วก็ช่วยซ่อมแซมระบบเผาผลาญให้มันดีขึ้นกว่าเดิม
อืม
สาเหตุที่จำเป็นเราต้องสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาเนี่ย
อืม
กล้ามเนื้อมันก็เหมือนเสมือนเตาเผาพลังงาน ยิ่งมีกล้ามเนื้อมากขึ้นเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเตามีเตาเผาพลังงานเยอะขึ้นเท่านั้น นั่นแหละครับ
อืม แสดงว่าเจ้าตัว บี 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 ตัวนี้ก็คือเป็นอาหารเสริมที่เหมือนช่วยแก้ปัญหาที่ต้นเหตุเลย
ใช่ครับ
นะครับ เพราะนั้นมันก็จะจะได้ผลลัพธ์กว่าดีกว่าการการเอ่อกินยาประเภทอื่น
คือ บี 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 เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมซึ่งไม่ใช่ยาและมีอย.รับรองและที่สำคัญก็คือมันปลอดภัยไม่มีโยโย่เอฟเฟกต์แน่นอนนะครับ เพราะที่ผมทานดูเนี่ยมันช่วยลดความอยากอาหารของเราได้ด้วย ผมทดลองหยุดกินไปบางช่วง
อืม
ผมก็มีความรู้สึกว่ามันจะมีโยโย่เอฟเฟกต์มีอาการมึนงงอะไรทั้งสิ้น
อ๋อ
ครับ
ครับ งั้นก็แสดงว่า บี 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 ก็เหมาะสำหรับคนทุกทุกคนที่อยากมีสุขภาพดี
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็ต้องการเอ่อให้ระบบการเผาผลาญในร่างกายทำงานดีขึ้น
ใช่ครับ
นะครับ
ที่สำคัญก็คือมันสร้างมวลกล้ามเนื้อขึ้นมาได้ด้วย ดูจากผลตรวจของผมได้ครับ
อ๋อ
ชัดเจนเพียงแค่หนึ่งเดือน
อ๋อ
เห็นความแตกต่างเยอะมากครับ
อ๋อ น่าสนใจมากครับ
ครับ
แล้วถ้าอย่างนี้ถ้าสนใจเอ่อผลิตภัณฑ์ตัว BBB ตัวเนี้ยสามารถติดต่อได้ติดต่อทางไหนได้ครับ
คุณสามารถติดต่อไปยังคนที่ส่งลิงก์ตัวนี้ครับให้กับคุณดูได้เลยและคุณสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากลิงก์ที่อยู่ข้างใต้นี้อีกด้วยครับ ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ อืม